ศรษฐกิจพอเพียง และอารยเกษตร จากความสำคัญดังกล่าว ผู้ประกอบการจึงมีความสนใจในการทำสัมมนาเรื่องจิตสาธารณะ ผู้ประกอบการลานมันเพื่อการพัฒนาสู่อารยเกษตร ชุมชนวัดตะแบก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ เพื่อศึกษาดำเนินงาน ปรับแนวทางแก้ไขปัญหาในด้านเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และสุขภาพเพื่อชุมชนอยู่ดีและมีความสุข
การดำเนินการ 1วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 สถานที่จัดสัมมนาณลานมันสมัน เลขที่ 127 หมู่ 21 ตำบลวัดตะแบก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ 3 พิธีกรดำเนินงาน นายประสิทธิ์เวียนชัย 4 ผู้ดำเนินงานว่าที่ร้อยตรีหญิงจินรัตน์ชัยโยธา 5 ผู้บันทึกเสียงช่างภาพ นางสาวสุภัทราชูไพโรจน์ 6 ผู้จัดจดบันทึก ร้อยตำรวจโทสวัสดิ์ศักดิ์ศรี 7 วิทยากร นายสมันโพศิลา 8 ผู้ประสานงาน นางสาวจารุชาศักดิ์ศรี สภาพปัญหา ฝนตกหนักดินสไลด์จากภูเขามาถมคลองสาธารณะ สถานที่มันเป็นราบสูงภูเขาชัน แล้วน้ำฝนตกทีไรฝนตกมากๆทีไรฝนน้ำจะหอบทรายหอบโคลนลงมาถมคลองประจำ 2ช่วงฝนตกมากทำให้มันหรือพืชเกษตร เน่าเสียหายซะส่วนใหญ่ 3ร้านอะไหล่ เครื่องจักร และช่างซ่อมที่เก่งๆอยู่ไกลลานมันร้านอะไหล่เนี่ยมันอยู่ในตัวเมืองแล้วเครื่องจักรตัวนี้มันจะเป็นตัวใหม่ตามตลาดบ้านต่างจังหวัดจะไม่ค่อยมีขายเพราะฉะนั้นแล้ว ช่างที่ซ่อมตรงนี้บางทีบางครั้งจ้างมาเป็นชั่วโมง จากสถานที่เพราะฉะนั้นแล้วปัญหาตรงนี้ 4คนงานที่ ประกอบการออกบ่อย ปัญหาก็เดี๋ยวแก้ปัญหาครับ
ครับ จากที่ กลุ่มลานมันนะครับ ได้สะท้อนปัญหาสู่ชุมชน นะครับ ก็ปัญหาส่วนใหญ่นะครับก็ ปัญหา ดินสไลด์ นะครับ เขต ภาคอีสานนะครับจะเป็นเนินเขา ส่วนมากนะครับ เวลาฝนตก ดินก็จะสไลด์ลงมารวมกันตามถนนบ้างตามอะไรบ้าง นะครับนั่นคือปัญหาของลานมันก็เหมือนกัน นะครับจะสไลด์ลงไป สู่แม่น้ำนะครับทำให้แม่น้ำอุดตัน การช่วยเหลือของจิตสาธารณะของเจ้าของลานมันก็คือนำแมคโครไปขุดลอกนะครับเพื่อ เปิดทางน้ำนะครับระบายน้ำให้กับชาวบ้าน นะครับอีกทางหนึ่ง นะครับแล้วก็ปัญหาฝุ่นละออง นะครับ ปัญหาฝุ่นละอองนี้ เป็นปัญหาใหญ่นะครับส่วนมากลานมันจะอยู่นอกหมู่บ้าน นะครับซึ่งต่อมานะครับ หมู่บ้านก็ลุกลามเข้ามาติดลานมันนะครับก็เหมือนกับปัญหาการสร้าง ฟาร์มหมูฟาร์มไก่นะครับที่เจอกันมาตลอดนะครับส่วนลานมัน นะครับแนวทางการแก้ปัญหาก็คือ ปลูกต้นไม้นะครับเพื่อเป็นกำบัง ในการดักฝุ่นนะครับซึ่งลานมันแต่ละที่เขาจะปลูกต้นสน นะครับสนใบที่เป็นกำแพงฝุ่น นะครับ และใบไม้ใบที่ใหญ่ๆนะครับเวลา ฝุ่นละอองของลานมันปลิวนะครับจะไปดักที่ต้นไม้นะครับไม่ให้ออกไปสู่ชุมชน นี่คือแนวทางการแก้ปัญหา นะครับของลานมันในรูปแบบหนึ่ง นะครับแล้วส่วนน้ำเน่าเสียนะครับลานมันก็ต้องทำบ่อน้ำเสียบ่อดักน้ำเสียไว้ก่อนนะครับลานมันแต่ละที่นะครับจะมีบ่อดักน้ำเสียของตนเอง นะครับแล้ว หลายๆที่นะครับเขาจะแก้ไขปัญหา พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับอย่าง โรงแป้ง นะครับโรงแป้ง นะครับโรงแป้งมันนะครับจะมี พื้นที่นะครับที่เขาปล่อยน้ำเสียออกมานะครับสู่พื้นที่ใกล้เคียงจะได้รับผลกระทบ นะครับใหม่ๆนะครับเจ้าของพื้นที่หลายๆที่ ปรับตัวไม่ทันขายที่ นะครับส่วนมากเจ้าของ ลานมันหรือเจ้าของที่ซื้อนะครับมันมีที่หนึ่งนะครับที่ผมไม่ขออนุญาตนะครับผมได้ไปศึกษามานะครับเจ้าของโรงแป้งมันซื้อที่ นะครับซื้อที่ ทีนี้ นะครับ เมื่อได้ที่แล้วปล่อยให้ชาวบ้านในชุมชนหาประโยชน์นะครับโดยการแบ่งเป็นล็อกนะครับให้ชาวบ้านปลูกหญ้าเลี้ยงวัว นะครับ บางคนไม่เลี้ยงก็ปลูกหญ้าขายนะครับ อันนี้เป็นการช่วยเหลือชุมชนได้ดีมากนะครับ ตรงนี้ผมไปศึกษามามีที่หนึ่งนะครับที่ทำได้ดีมาก คือชาวบ้านไม่สามารถประกอบอาชีพได้นะครับ ก็เลยเสนอให้ลานมัน เสนอให้เจ้าของโรงแป้งนะครับ เมื่อเจ้าของโรงแป้งได้ที่มาแล้วนะครับ มาจัดการเขาปลูกหญ้าขายโดยปล่อยน้ำนะครับ น้ำที่เป็นปุ๋ยนะครับ ลงไปใส่แปลงหญ้าของชาวนาชาวบ้านนะครับ ไม่ต้องเช่าเขาให้ฟรีนะครับ คนละ2 ไร่ 3 ไร่ ตอนนี้ชาวบ้านในเขตที่เขาทำอุตสาหกรรมโรงแป้งนะครับ ก็เลยเกิดการยอมรับนะครับ เกิดการยอมรับของเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรม ตอนนี้ปล่อยให้เจ้าของที่ปล่อยให้ชาวบ้านนะครับ ไปปลูกหญ้าเพื่อนำมาขายนะครับ เพื่อเลี้ยงวัวนะครับ บางคนมีวัวก็เลี้ยงเขาก็เลยเกิดการยอมรับนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ ผมอยากจะนำเสนอให้ว่าธุรกิจเจ้าของลานมันก็ดีนะครับ ธุรกิจโรงแป้งของเทศบาลของผมมีโรงแป้งหมักขนมจีนนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ ผมกำลังจะหาแนวทางให้เขาทำแบบโรงแป้งนะครับทำอย่างไรจะให้ชาวบ้านได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ เขาไม่ปล่อยเช่าชาวบ้านเขาเช่าปกติบ้านผมเขาจะเช่าไร่ละพันต่อปีนะครับ แต่เจ้าของผู้ประกอบการเขาให้ฟรีนะครับ ชาวบ้านก็เลยเกิดการยอมรับไอ้ตรงเนี้ยนะครับ ก็เป็นอีกเส้นช่องทางหนึ่งนะครับ ที่เขาจะไม่ต่อต้านเจ้าของโรงงานนะครับ อันนี้ไปเจอมาจริงๆครับ ก็เลยนำมาเสนอนะครับ ส่วนลานมันนะครับของพี่สมันนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่ามีการแก้ไขช่วยเหลือกับชาวบ้านนะครับ โดยการพัฒนาห้วยหนองคลองบึงนะครับ ไม่ใช่เฉพาะหลังลานมันนะครับ ถ้าชาวบ้านต้องการอยากให้พัฒนาจุดอื่นพี่สมันก็จะไปช่วยนะครับ ก็เป็นแนวทางเดียวกันนะครับ ที่ชาวบ้านเขาไม่เสียผลประโยชน์นะครับ เรื่องฝุ่นดักมันก็ปลูกต้นไม้เป็นกำแพงบังไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็สะท้อนนะครับให้เห็นว่าการทำธุรกิจทุกอย่างถ้าเราทำด้วยใจนะครับ หรือหาวิธีแนวทางแล้ว เราจะอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างสบายนะครับสำหรับกลุ่มของจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้นะครับเรามี2กลุ่มนะครับ2ศูนย์วิสาหกิจนะครับ ก็เลยนำเสนอทั้ง2กลุ่มเลยนะครับ ก็ขอนำเสนอแล้วก็ ครับส่วนกลุ่มที่มานำเสนอส่วนมากก็จะเป็นผู้นำท้องถิ่นนะครับ เราเชิญผู้นำท้องถิ่นแล้วก็เชิญชาวบ้านนะครับ ที่อาจจะได้รับผลกระทบนะครับ หรือ นะครับชาวบ้านนะครับที่อยากจะให้เราช่วยนะครับในด้านอะไรนะครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งในด้านอะไร นะครับ อันนี้อะไร ส่วนมาก
ครับอะไหล่เนี่ยอะไหล่และเครื่องจักรถ้าตัวใหม่ๆแล้ว การซ่อมที่อย่างที่ว่าเมื่อกี้ซ่อมจะยากหน่อยแต่เราก็เลยเพิ่มอะไหล่เครื่องจักรไปอีก ชุดหรือสองชุดเอาไว้เป็นอะไหล่เพื่อเพราะว่าถ้ามันเสียตัวใดตัวหนึ่งเรากว่าจะช่างกว่าจะมาเนี่ยเราก็ต้องเอาอะไหล่ตัวนั้นมาใช้สำรองได้เลยเพราะว่าต้องยอมสละตรงนั้นเพราะว่าระยะทางไกลมากจากกรุงเทพมา จากกรุงเทพหรือตัวเมืองใหญ่ๆที่จะมาที่บ้านผมมันเป็นที่กันดารหน่อย ก็น่าจะวิ่งเดินทางหลายชั่วโมงก็เลยเพิ่มอะไหล่ สำรองเพราะฉะนั้นแถวนั้นจะมีอะไหล่สำรองอย่างมีรถคันหนึ่งก็จะต้องมีถึง3 คันไว้เป็นอะไหล่ถ้าตัวใดตัวหนึ่งเสียก็เอาก่อนไปก่อนเอาตัวนั้นอื่นมาแทนได้ครับ แล้วอีกข้อหนึ่งที่ว่าคนงานออกบ่อยเนี่ย ทุกที่จะมีปัญหาเหมือนกันหมด เพราะว่าคนงานมันนึกอยากจะออกก็ออกเพราะว่าการที่เขาออกบ่อยเขาไม่สะดวกของเขาเราก็เลยเพิ่ม ที่พักให้เขาแล้วก็ให้เขามาอยู่ทั้งครอบครัวเพราะเขามาอยู่ครอบครัวแล้วเขาจะปัญหาออกยากแล้วตอนนี้เขามีที่พักแล้วแล้วถ้าคนไหนอยากอิสระเราก็มีที่ ให้เช่าในราคาถูกมากๆถูกห้องละพันอย่างเงี้ยเพราะว่า ใกล้ๆก็ร้านสวนเพื่อนเกษตรเราทำที่พักอยู่แล้ว แต่นี้ว่าถ้าเกิดเราอยู่ฟรีเราก็อยู่ในสภาพที่เราอยู่กันอย่างนี้อยู่ในการเป็นรวมกันแต่แต่ละห้องนะไม่ใช่รวมกันรวมกันนั้นอยู่กัน แบบธรรมชาติครับ แล้ว วัน
ครับปัญหาอีกตัวหนึ่งนะครับ